สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำต้มแซ่บกระดูกอ่อนใบพายกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีกระดูกหมูอ่อนใบพายค่ะ ใช้ปริมาณ ห้าร้อย กรัมค่ะ เครื่องต้มยำค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็รากผักชีค่ะ ผักชีฝรั่ง มะขามเปียก หอมหัวใหญ่ มะนาว แล้วก็มะเขือเทศค่ะ เราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ตะไคร้ค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนำมาหั่นแว่นค่ะ ข่าแก่ค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเช่นกันค่ะ นำมาหั่นแว่นค่ะ รากผักชีค่ะ นำมาทุบให้แตกค่ะ ใบมะกรูดค่ะ ฉีกเอาก้านที่แข็งออกค่ะ เรียบร้อยแล้วใส่ถ้วยพักไว้ค่ะ ผักชีฝรั่งค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนำมาหั่นฝอยค่ะ หั่นเสร็จแล้วใส่ถ้วยพักไว้ค่ะ หอมหัวใหญ่ค่ะ นำมาผ่าเป็นสี่ชิ้นนะคะ มะเขือเทศค่ะ ผ่าเป็นสี่ชิ้นเช่นกันค่ะ มะนาวผ่าแล้วนำเม็ดออกค่ะ เรามาลงมือปรุงกันเลยค่ะ ตั้งหม้อให้ร้อนค่ะ นำเครื่องต้มยำที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่ลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เกลือป่นครึ่งช้อนโต๊ะ ผงชูรสเล็กน้อย สำหรับผงชูรสใครไม่ชอบไม่ใส่ได้นะคะ เราจะต้มไปจนกว่าหม้อจะเดือดนะคะ แล้วก็สมุนไพรส่งกลิ่นหอมออกมาค่ะ จากนั้นให้นำกระดูกอ่อนใบพายที่เราล้างทำความสะอาดไว้ลงไปค่ะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่ค่ะ จากนั้นให้ต้มจนกว่ากระดูกจะมีความนิ่มและเปื่อยเลยนะคะ ถ้ามีฟองขึ้นมาให้ทยอยช้อนออกจนกว่าจะหมดเลยนะคะ เพื่อน้ำซุปเราจะได้มีความใสและน่าทานมากยิ่งขึ้นค่ะ เราจะทำการเคี่ยวกระดูกอ่อนประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ หรือเคี่ยวไปจนกว่าหมูจะนิ่มหรือมีความเปื่อยดีเลยค่ะ พอหมูเริ่มเปื่อยแล้วนะคะ จะนำมะเขือเทศลงไปค่ะ เราจะเพิ่มความแซ่บด้วยพริกชี้ฟ้าแดงโขลกพอหยาบค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ความเผ็ดก็สามารถปรับได้ตามชอบเลยนะคะ จากนั้นชิมรสตามชอบได้เลยค่ะ ขาดเหลืออะไรสามารถปรับได้นะคะ ปรับให้ได้ตามรสชาติที่ต้องการเลยค่ะ เราจะปรับรสด้วยน้ำปลาเล็กน้อยค่ะ พอได้รสชาติตามความต้องการแล้วค่ะ ให้ปิดเตาและบีบมะนาวลงไปค่ะ ความเปรี้ยวก็ตามชอบได้เลยค่ะ จากนั้นชิมรสอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอได้รสชาติตามความต้องการแล้วค่ะ เพิ่มความหอมด้วยผักชีฝรั่งที่เราหั่นไว้เมื่อสักครู่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วสามารถตักเสิร์ฟกับข้าวสวยหรือข้าวเหนียวร้อนๆได้เลยนะคะ หรือจะทานเป็นกับแกล้มก็ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวบ้านๆสไตล์ Beer ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ